หน้าใช้แอป <laughs> แต่ขาไม่ได้ใช้แอป อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของขาแข้งกันนะทุกคน ขาขวาก่อน ยืนตรงก่อนหลังค่อมแบบนี้นะ ตอนนี้ยืดจนหลังตรงเนาะ แล้วก็ทำเหมือนแบบ นั่งอะค่ะ แบบไขว่ห้าง แต่ว่าเราจะนั่งท่านี้ เพื่อเราจะทดสอบขาเรานะ อันนี้นะคะทำแบบนี้เพื่อทดสอบขาสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยทำก็ค่อยๆทำ แต่คนนี้คือก็ทดสอบมานานทำมานานแล้วเนาะ เราก็ดูว่าเราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ ลองนับดูนะ ท่านี้ก็เป็นการ เช็คความแข็งแรงของขาของเรานะ อันนี้ขาขวา อ่ะ ต่อไป เราเช็คความแข็งแรงขาซ้าย ทำเหมือนกันนะคะ ทำแบบเหมือนเราจะนั่งเงี้ย เราเช็คความแข็งแรง ทำเหมือนจะนั่งอะค่ะ ทำเหมือนจะนั่งลงเนาะ แล้วก็ดูการทรงตัวของเราด้วย อ่ะ ซึ่งการทรงตัว ขาตรงนี้ เข่านี้ ขานี้ เวลาเราทำชินๆน่ะ ขาจะแข็ง แล้วเวลาเราล้มมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้าเราทำจนชินเนาะ และเวลาขาแข็งเนี่ยทุกคน การลุกการนั่งก็จะสบายขึ้น จากเมื่อก่อน เวลาเราลุก เราก็จะต้อง จับ เขาเรียกว่ายันพื้นนะ เราก็จะไม่ต้องยัน ซึ่งวิธีง่ายง่ายเลยนะคะ คือ ลุก ยืน ลุกนั่ง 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 เหมือนเราเข้าส้วมแล้วเรานั่งเงี้ย แล้วก็ลุก เนี่ยวิธีง่ายๆนะ นี่แข็งแรง สะโพก สะโพกของเราเนาะ ตรงนี้เข่าขา คือสัญญาณที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงเนาะ ความมั่นคงมันอยู่ตรงนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นเรา สร้างสมดุลด้วยการเขม่าท้อง ขมิบก้นถ้านั่งก็เนาะ แล้วแบะ ยกกระบังลมแบะ อกผายไหล่ขึงต้องแบะนะคะทุกคน เมื่อก่อนนี้หลังค่อมวันนี้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยฝึกทำเพราะว่าตั้งใจจะ สร้างความมั่นคง ให้กับตัวเองนะ เหมือนการออมเงินอะทุกคน นะ เหมือนการฉีกขาก็เหมือนกันเนี่ย ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไม่หยุดไม่หย่อนนี่แหละ ตราบที่เรามีอายุอยู่ ตราบที่เรามีอายุเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะทุกคนพอทำแล้วเห็นไหม อ๋ออ๋ออะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นทุกคน ทำจนชินไง โอเคนะคะ